สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คาดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุด นะ วันนี้ วันอาทิตย์มีมาฝาก 2 EP นะครับ 2 EP 2 ตัวเน้น และท่านกำลังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ฟูแล่มกับอาร์เซนอล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคปครับฟูแล่มกับอาร์เซนอลครับศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอน 3 ทุ่ม ทีมเยือนบุกต่อลูกลม10ฟูแล่มครับก็อยู่อันดับ ที่ 14 ของตาราง นะครับมีอยู่ 21 คะแนน อยู่ในครึ่งตารางล่าง นะสำหรับฟูแล่ม ก็ถือว่าลอยตัวครับสถานการณ์ไม่ได้กดดันอะไรนักหนา ในขณะอาร์เซนอลตอนนี้ไม่ใช่จ่าฝูงแล้ว เป็นรองจ่าฝูงนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ เวสต์แฮมส่งผลให้ สะดุดแพ้คะแนนไม่ขยับ มีอยู่ 40 คะแนนเท่าเดิม กลายเป็นลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแทนที่มี 42 คะแนนเพราะนั้นตอนนี้อาร์เซนอลต้องไล่ตามลิเวอร์พูลบ้างแล้วนะ บ้างแล้ว ผลงาน5เกมหลังสุดของฟูแล่มเจ้าบ้านชนะ1เสมอ1แพ้3กำไร2เกมขาดทุน3เกม ในขณะนี้อาร์เซนอลผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2กำไร1เกมเจ้า2ขาดทุน2นะจะเห็นว่าผลงานก็ เป็นช่วงที่ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ การลงทุนก็ด้วย การเจอกัน5เกมหลังสุดอาร์เซนอลชนะ3ครั้ง เสมอกันไป2ครั้งครับและนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ของคู่ระหว่างฟูแล่มกับอาร์เซนอล2พูลแฮนดิแคปจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้จ้าทั้ง5รายในส่วนของราคาพูล อยู่กับ อาร์เซนอลทีมเยือนชัดเจนมากๆพอ5รายปรับราคาลดลงครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วนช่องทีมเจ้าบ้านปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน นะพูลเลือกอาร์เซนอลนะ แฮนดิแคป1ลูกของอาร์เซนอลเจ้าก็ยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองเจ้าบ้านก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ยังเชื่อใจรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล วันนี้จะบุกมาเอาชนะได้ ไปลุ้นกันว่าจะกินแฮนดิแคปมีเม็ด2ของแถมเมื่อกินเต็มหรือเปล่า เท่านั้น วางใส่ต่ออาร์เซนอล เป็นทีเด็ด10ดาวเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะ ก่อนวันอาทิตย์นี้มี2 EP ครับ นี่คือ EP 2ตัวที่2อาร์เซนอล สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1ก็รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ